สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Futureamazingdog <laughs> วันนี้เราก็จะมาอัดเพลงกัน ก็เป็นเพลงของเจอเนี่ยแหละ ให้เพื่อนผมคนหนึ่งที่เป็นคุณครูสอนดนตรีด้วย แล้วก็เป็นศิลปินด้วย แล้วก็ cover ด้วยแล้วก็มีพวกช่องมีอะไรด้วย แล้วเขาก็แต่งเพลงได้ด้วย เราก็เลยวานให้เขาแต่งเพลงเจอให้หน่อย แล้วก็คิดทำนองให้ด้วย เพราะว่าเวลาใส่เพลงเข้าไปในคลิปของเจอเงี้ยเราจะได้แบบไม่ต้องไปใช้เพลงอื่นใช้เพลงของเราเอง ก็นั่นแหละจะได้ไม่ต้องโดนพวกลิขสิทธิ์อะไรด้วยนั่นแหละมีเพลงของตัวเองไปเลยปังๆก็เดี๋ยวมารอรับชมกันว่าเพลงของเจอจะปังขนาดไหนไปกัน โอเคสวัสดีครับ ตอนนี้เราก็นั่งอยู่กับคุณครูของเรานะครับที่แต่งเพลงให้เจอก็เดี๋ยวให้แนะนำตัวเองเลยละกันเนี่ยเพื่อนผมตั้งแต่ม.1 เลยอ่ะ
ครับก็สวัสดีครับผมเบิร์นนพกิจครับเรียกว่าครูเบิร์นก็ได้ก็วันนี้ก็มารับบทแต่งเพลงให้น้องฟิวเจอร์นะ
<laughs> โอเคมาคำถามแรกก่อนนะว่า อธิบายประวัติส่วนตัวเล็กน้อยก่อนละกัน
ก็ชื่อเลยก็ชื่อเบิร์นครับจริงๆชื่อเบิร์นแบบไม่ใช่ burn แบบนั้นนะคือเมลเบิร์นเมลเบิร์น
<laughs> ไม่ใช่ burn แบบ burn ไฟ burn อะไรอย่างงี้
เอ อมาจากเมลเบิร์นมาจากเมลเบิร์นเดี๋ยวคนจะไปเข้าใจผิด
อ๋อมาจากเมลเบิร์น <laughs> เด็กดูเยอะเซนเซอร์ โอเค
เออ โอเคก็ชื่อเล่นชื่อเบิร์นครับก็ปัจจุบันอายุ30 ปีเนาะก็ตอนนี้ก็เป็นครูสอนดนตรีแล้วก็เป็นนักแต่งเพลงแล้วก็เป็นนักร้องครับ
แล้วอันนี้นี่คือแบบแต่งเพลงเกี่ยวกับสัตว์เกี่ยวกับหมาครั้งแรกเลยปะ
เอาจริงๆเลยคือนี่คือครั้งแรก
ครั้งแรกใช่ไหมยากไหม
มันมีความยากและความง่ายในตัวของมันเนาะ
อือฮึ
เพราะผมคิดว่าเฮ้ยการที่แบบปกติเราแต่งเพลงตัวเองไงแต่งเพลงตัวเองเนาะ
อือฮึ
แล้วเนี่ยมันไปแต่งเพลงให้หมาหมามันจะพูดยังไงวะ
<laughs>
ใช่ปะหมามันจะพูดยังไงก่อน
ใช่แล้วพอแบบว่าจะแต่งเพลงหมาเนี่ยเราต้องแบบเข้าถึงตัวละครมากขนาดอย่างเจอเนี่ยต้องทำการบ้านยังไงมั่ง
ก็เริ่มจาก เราก็ต้อง ก็ดู TikTok ใช่ป่ะ
อ่าฮะ
แล้วก็แบบทำท่าตามฟิวเจอร์
<laughs> ไม่ใช่เหรอเลียจมูกแบบเลียอย่างเงี้ยเหรอเลียจมูก
ล้อเล่นล้อเล่น
อ่ะ
ก็คือดูว่าระหว่างป๊าป๊าเคนโดเนี่ยกับฟิวเจอร์เนี่ยมีแบบปฏิสัมพันธ์กันยังไงแบบหลักๆแล้วเราสองคนนี้เขาคุยกันยังไงแล้วมี
อือฮึ
interact กันยังไงมากกว่าว่าแบบเฮ้ย nature ของสองคนนี้เขาขี้เล่นหรือเปล่าเคนโดเป็นคนแบบไหนฟิวเจอร์เป็นหมานิสัยแบบไหนอะไรเงี้ยเราถึงจะมาเขียน
แล้วเคนโดในคลิปกับตัวจริงนี่เหมือนกันไหมนิสัย
เฮ้ยเหมือนกัน
เหมือนกันเนาะ
เป็นคนหล่อ
เพื่อนรักเพื่อนรัก
สุดยอดครับ <laughs> รู้กันแล้วนะ
<laughs> รู้กันเป็น โอ้ก็ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเราไปรับชมผลงานกันว่าเพลงของเจอที่ครูเบิร์นแต่งให้เนี่ยแล้วก็เกาทุกอย่างเลยเริ่มแต่ต้นจนจบเลยเนี่ยว่ามันจะออกมาเฟี้ยวขนาดไหนหรือว่าติดหูหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ขนาดไหนก็เดี๋ยวไปรอชมกันอ๋ออีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดนักเรียนคนไหนเขาสนใจแบบ
อ่า เออ อ่า
จะติดต่อครูเบิร์นหรือว่าจะดูผลงานครูเบิร์นนี่สามารถติดต่อได้ทางไหนมั่ง
อ๋อก็เดี๋ยวขึ้นมาให้ข้างล่างเนาะก็เป็นช่อง YouTube เบิร์นนพกิจนะครับ BOURNE นะครับแล้วก็ NOPPAKIT ครับส่วนติดต่อเรียนเนี่ยก็สามารถ inbox มาได้เหมือนกันเดี๋ยวให้เคนโดขึ้นไลน์ไว้ให้
โอเคขึ้นตรงนี้นั่นแหละไปรอรับชมกันทุกคนไป
ครับ นี่
Futureamazingdog
F U T U I E F U T U I E
F U T U I E
เออใช่ Feel Feel Feel
Futureamazingdog
Future Futureamazingdog Futureamazingdog Feel เออนี้
Futureamazingdog
เออ
T U I E Futureamazingdog
เออไปพร้อม
F U T โถโหทำไมเสียงกูมันชัดมากเลยมันแตกข้างในหู
ใช่มันตะโกนไปนิดนึง
อ่า
ร้องธรรมดา
โอเค
F U F U T
แต่ต้องสนุก
ใช่
โอเคโอเค F U T
F F
F U T U I E โอเค
ใช่
F U T U I E Futureamazingdog
เออใช่ขออีกที จริงๆได้ทุกอันแหละตอนนี้ขอ3ดับ
F U T U I E Futureamazingdog F
ขออีกรอบ
นี่ไม่ตื่นเต้นนะมัน
เพลงแม่งแล้ว
เออทำนองได้มากอ่ะมึงเก่งมากอ่ะทำนองอะ
เพลงแม่งแล้วเพลงแม่งแล้ว
F U T U I E Futureamazingdog
แล้วมึงอยากได้ท่าเต้นมึงติดต่อไอ้พงไป
ใครแล้ว
พงกี้
ใครวะ
คนเพื่อนเราเนี่ยแหละมันคิดท่าเต้นให้กูเนี่ย
เดี๋ยวเขาเปิดท่อนเมื่อกี้อีกรอบหนึง
อันนี้ก็อาจจะเป็นฟิวเจอร์กวนตีนแค่แบบเหมือนมาชวนเพื่อนๆร้องเพลงกันดีกว่าอะไรเงี้ย
อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วพอลืมป้าไปได้ไงเนี่ยแล้ว เคนโดก็เข้ามาเลยเอาหน้าป้า
โอเค
อะไรก็ว่ากันไป
ต่อเลยใช่ไหมโอเค
เออ ไม่รู้มันเรียกงี้ป่ะนะฟิวเวลาพากกัน
ได้ได้ได้
เอาที่เราพาก
เอาล่ะป้ามาร้องเพลงของเจอดีกว่า
แค่นี้ก่อนขออีกทีนะขอฟังก่อน ขอสนุกกว่านี้นิดนึง
ได้
แบบตื่นเต้นเฮ้ยแม่งจะต้องมาร้องเพลงกับกูแล้วอะไรเงี้ย
โอเค เอาล่ะป้า ขอโทษ
แหกโค้งเลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อนใจเย็นใจเย็น ไม่ต้องตะโกนก็ได้แบบเหมือนแบบโอเค
เออเออโอเค เอาล่ะป้ามาร้องเพลงของเจอดีกว่า
เออ รู้สึกว่ากว่ามันลากมันแบบมันยานไปนิดนึงอะคำว่ากว่าแบบว่าเอาหน่าป้ามาร้องเพลงของฟิวเจอร์ดีกว่าแบบให้มันแบบ
ไม่เอายานใช่ไหมเพราะว่าปกติมันไอเจอร์มันจะลากยาวนิดนึงไง
อ๋อถ้าเจอมันยานก็เอายานได้แต่ว่าอยากขออีกทีดีกว่า พอมันยานลงอ่ะ
เอาไม่
ได้เว้ยแต่ว่าอยากให้มันไม่แก้พอเสียงมันลากลงมาเลยทำให้รู้สึกว่าเฮ้ย sound มัน drop แล้วมันทำให้ไม่รู้สึกตื่นเต้น
อ๋อโอเคได้
คือลากแบบดีกว่าอะไรเงี้ยยากลากแบบ
อ่าเข้าใจละ
เสียงเดียวแล้วค้างไปเลย
โอเค เอาล่ะป้ามาร้องเพลงของเจ้าดีกว่า
อย่างงี้ก็ได้สั้นๆ
เอาล่ะป้ามาร้องเพลงของเจ้าดีกว่า นี้เราก็พักกันก่อนนะ พักกันก่อน
นี่อันนี้
<laughs> เพราะว่านี่ คุณครูเบิร์นเขาบอกแล้ว คุณครูเบิร์นเขาบอกแล้วว่าเสียงป้าเหนื่อยแล้ว <laughs> เสียงป้าล้าแล้ว เพราะฉะนั้นขอพักก่อนนั่งพักกันก่อน เดี๋ยวเรามาชมกันต่อ
นึกถึงอะไรดีวะ
งู
เหมือนแบบตอนที่ฟิวเจอร์มัน alert alert อ่ะอยากได้แบบ feel นั้นอ่ะแบบ
ได้
โอเคครับเอาแค่เพื่อนเพื่อนคุ้นหูกันไหมใช่ไหม เพื่อนเพื่อนคุ้นหูกันไหมคำสุดท้ายอาจจะเหมือนแบบกวนๆนิดนึง
ได้
อะไรอย่างเงี้ยคำว่าไหม ลองดูนะครับ
ได้ยินเสียงมาแต่ไกลเพื่อนเพื่อนคุ้นหูกันไหม
ประมาณนี้ขอฟังที ประมาณนี้พอได้อยู่พอได้อยู่ โอเคเดี๋ยวเราจะเปิดนี่ให้เขา เดี๋ยวเอา feel ประมาณนี้ feel ประมาณนี้ถ้าได้มากกว่านี้คือโอเค
โอเค
เนี่ยมันจะได้ยินเสียงอันนี้ก่อนเขาเรียก metronome มันจะเป็นสี่คลิกอะปัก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 ละหนึ่งได้ยินเสียงแล้วเข้าเลยอย่างเงี้ยสองแล้วเนี่ยเป็น one two three four ได้ยินเสียงโอเคเราจะให้จังหวะแบบนี้
อ๋อโอเค ได้ยินเสียงมาแต่ไกลเพื่อนเพื่อนคุ้นหูกันไหม
ใจเย็นใจเย็นด้วยใจเย็นด้วยอย่าเพิ่งสำลักเรา
มึงทำเสียงนี้เหนื่อยนะเว้ย
เดี๋ยวกูเข้าใจ
เพราะมันคือเสียงดัดอะ โอเคหยุด โอเค อัดเสร็จแล้วเรียบร้อยเหนื่อยมากใช้เวลาอัดไปก็ พอประมาณ ก็เดี๋ยวมารอรับชมกันว่าเพลงมันจะเป็นยังไง
ได้ยินเสียงมาแต่ไกลเพื่อนเพื่อนคุ้นหูกันไหม ฟิวเจอร์คนเดิมสุดหล่อมาพร้อมกับงูเพื่อนของฟิวเจอร์ไง
เฮ้ยไอ้เจอมันมากไปแล้วลืมปลาได้ไง
เอานะป๊ามาร้องเพลงของเจอร์ดีกว่าเจอร์สอนเองพร้อมนะทุกคน
One two three let's go F U T U R E Futureamazingdog F U T U R E Futureamazingdog
เป็นไงบ้างป๊าร้องไม่ยากเลยใช่ไหม ก็แค่
F U T U R E Amazing Dog เจอแล้วตัวเจอมัน Amazing ยังไงไหนบอกป้าหน่อยซิ
อยากรู้ละสิ ส่งสายตาบ้องแบวใบหวยถูกรูปหล่อพูดงูได้แค่นี้ก็พอได้แล้วมั้งป๊าเอาล่ะทุกคนมาร้องเพลงของเจ้าดีกว่า พร้อมนะเดี๋ยวเจ้าสอน
One two three let's go F U T U R E Futureamazingdog F U T U R E Futureamazingdog
เป็นไงบ้างทุกคนร้องไม่ยากเลยใช่ไหม ก็แค่
F U T U R E Amazing Dog.